สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่ที่ประเทศโอรีเวียนะครับผม เซิร์ฟดีแอดมินเยี่ยแต่นายกเฮียไปไหนครับ อันนี้จริงครับ ใช่ครับผมอันนี้ ประเทศนี้ไม่มีเรือนนะครับผมประเทศสังคมดีครับ ประเทศนี้ครับผม ไม่เลือนนะไม่อะไรนะครับผมไม่เลือนไม่อะไรเลยนะครับ โอ้สุดยอดครับผม ไว้ครับ ไม่มีเลื้อนนะครับผมลื่นครับผมประเทศนี้ลื่นไม่มีเลื่อนไม่มีอะไรครับผม ครับผม ไม่มีเลื้อนไม่มีอะไรนะครับ มาดีครับเรามาดีครับไม่ครับไม่ครับมาดีครับมาดีครับไม่เดือนครับประเทศนี้
ได้ รถ